ครับ สวัสดีครับ เจอกันแล้วนะครับกับ Boonchoo Channel เกษตรสร้างสุขด้วยวิถีพอเพียง ช่องที่จะพาทุกท่านไปพบกับสาระความรู้ด้านการเกษตรการประมงและก็การเลี้ยงสัตว์ครับ เอาครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ผมกะสิพาพี่พี่น้องมาเอางัวสาวอีกแล้วนะครับพี่น้องครับ อันนี้เป็นวัวสาวหย่านมแล้วเด้อนี่แหละใครอยากจะได้งัวสาวๆกำลังมองหาอยู่นะครับพี่น้องครับอ่ะกะมาเลือกมาเบิ่งเอาครับนี่แหละช่วงนี้กะมีคลิปลงหลายจักหน่อยนะครับพี่น้องครับกะฝากพี่ฝากน้องเลื่อนเลื่อนเลือกเบิ่งเอานะครับพี่น้องครับคลิปเก่าๆอ่าตัวใดท่านได้ขายกันลองถามเพิ่นเบิ่งนะครับพี่น้องเอาสำหรับคลิปนี้ผมกะอยู่ที่บ้านโนนสะอาดตำบลบ่อใหญ่อำเภอบรบือจังหวัดมหาสารคามครับพี่น้องกสิพาพี่พาน้องนี่มาเอางัวของอ่าน้องแพนคือเก่าครับพี่น้องครับมีมาให้สองตัวนะครับพี่น้องครับนี่แหละเอาราคาสิมาจังไดกะสิพาพี่พาน้องไปพูดคุยกันครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อ่านี่นะครับสองตัวเดี๋ยวจะให้มันยังให้เบิ่งก่อนครับพี่น้องครับนี่แหละปัญหานี่ขาทกขาทอนบ่มีนะครับยางไวๆอยู่นี่ เอาก็จะมีตัวอ่าสีแดงนวลแล้วก็กับตัวสีแดงเข้มนะครับพี่น้องครับเอาน้องแพนอ่าตัวสีเอาตัวใดก่อนครับ
เอาตัวแดง
เอาตัวแดงก่อนนะครับพี่น้องครับนี่แหละใครอยากจะได้ตัวแดงๆตัวนี้นะครับเด้อนี่จะพาไปเบิ่งกันนะครับพี่น้องครับตัวแดงๆมีให้สองตัวนะครับเด้อเอาเป็นลูกของพ่อได้ครับตัวนี้
เอ่อ ลูก ซี วาย ศูนย์เก้าหก ค่ะ
ทายาทของ ซี วาย ศูนย์ เก้า หก นะครับพี่น้องครับเอาผู้ดูเห็นชัดว่าพี่น้องนี่ ซี วาย ศูนย์ เก้า หก นะครับเด้อเดี๋ยวจะให้เบิ่งทางนี้ให้ชัดพยายามจะหามุมให้นะครับเออแป๊บนะครับ ซี วาย ศูนย์ เก้า หก นะครับพี่น้องนี่แหละใครสนใจอยากจะได้นะครับพี่น้องครับมาเอาเลยตัวนี้ส้นสูงเห็นน้องแพนวัดแล้วเนาะ
ค่ะสูงสูงร้อยยี่สิบแปดค่ะ
ยุดเท่าไหร่ครับ สูงหนึ่งร้อยยี่สิบแปดใกล้เคียงกันนะครับพี่น้องครับเดี๋ยวก็จะย่างน้ำก้นให้พี่ให้น้องเบื้องนี่แหละสูงหนึ่งร้อยยี่สิบแปดนะครับตัวแดงนี่แหละสีดำๆลูก ซี วาย ศูนย์ เก้า หก มีใบมีหลอดให้น้ำบ่ครับตัวนี้
ค่ะ มีใบมีหลอดค่ะ
เอาภาพเมื่อท่านชัดไปเลยพี่น้องมีใบมีหลอดให้นะครับพี่น้องครับนี่แหละสีดำๆนี่แหละพี่น้องอ่ะอยากจะได้กระเป๋างัวสองตัวนี้ฉีดยาบำรุงหรือฉีดยาวัคซีนยังไงไปครับ
ฉีดครบเบิดทุกวัคซีนแล้วค่ะ
ปากไอ้ปากท้องเปื่อยฉีดให้แล้วเนาะ
ฉีดแล้วค่ะ
นมซีหัวเยอะนะครับพี่น้องครับนี่อยากจะได้ตัวนี้อ่าตัวแดงนี่น้องแพนว่าไว้เท่าไหร่ครับ
เปิดไว้สี่หมื่นเจ็ดค่ะ
สี่หมื่นเจ็ดนะครับเขาเฮ็ดให้เรียบร้อยแล้วพี่น้องครับนี่อยากจะได้ตัวนี้นะครับพี่น้องครับ
อายุเก้าเดือนค่ะตัวนี้
อายุเก้าเดือนทายาท ซี วาย ศูนย์ เก้า หก มีใบมีหลอดให้นะครับเด้อเห็นชัดบ่ครับพี่น้องครับนี่ตำนี้ตรงไหนมีตรงไหนบ่ครับ
รับการตำหนิค่ะ
รับประกันตำหนินะครับพี่น้องนี่คอขากำไรดำๆนี่พี่น้องกีบงามอยู่บ่ครับผมนี่เบิ่งเอาครับอ่าหูส่วนหน้านะครับพี่น้องครับเดี๋ยวทั้งพูดลงไปเดี๋ยวพาดูส่วนหน้าเดี๋ยวเดี๋ยวส่วนหน้าให้พี่ให้น้องเบิ่งชัดเนาะเออนี่แหละครับพี่น้องครับมาดูว่าเห็นชัดบ่ได้พี่น้องครับเอาทางนี้ลูกเร็วสี่หมื่นเจ็ดนะครับพี่น้องตัวนี้เขาเฮ็ดให้เรียบร้อยแล้วนี่แหละคลิปหูก็ถือว่าดำดีอยู่ครับพี่น้องครับตัวนี้เอาน้องแพนฝากช่องทางการติดต่อนะครับ
ศูนย์หกหนึ่งศูนย์เก้าแปด
ครับผม
ห้าสามห้าเจ็ด เฟซบุ๊กเล็กครับ
ครับผมเอา ยางให้เบิ่งอีกครับยานพี่น้องเห็นบ่ชัดนะครับก็สิมีตัวนวลๆอีกนะครับพี่น้องครับตัวนี้อ่าโล้นธรรมชาตินะครับพี่น้องครับนี่ ตัวสีแดงนวลนี่ครับพี่น้องครับนี่แหละส้นหน้าส้นตาครับพี่น้องครับเขาแบบนี้มักว่าพี่น้องครับ อ่าส้นสูงใกล้เคียงกันตัวนี้สูงเท่าไหร่ครับตัวสีดี
ร้อยยี่สิบเก้าค่ะ
ร้อยยี่สิบแปดตัวนี้สูงร้อยยี่สิบเก้านะครับตัวนี้ลูกของพ่อได้ครับนี่
เค เอ็ม หกแปดค่ะ
เค เอฟ หกแปด ตัวนี้มีใบมีหลอดให้น้ำบ่ครับ
มีค่ะ
มีใบมีหลอดให้เช่นกันนะครับพี่น้อง นี่แหละ เอามาเบิ่งกันนะครับพี่น้องครับว่าเพิ่นจะเปิดเท่าไหร่ตัวนี้ เค เอฟ หกแปด นะครับเด้อ นี่แหละส้นหน้าส้นตาครับพี่น้องครับตัวนี้หัวโล้นธรรมชาติเด้อพี่น้องเด้อบ่ได้เห็ดเขา เอาแผ่นหลังมึงเอาครับพี่น้องครับตัวใดแตกก็กันนะครับพี่น้องครับ เลือกเอาเด้อพี่น้อง ตัวนี้น้องแผ่นว่าไว้ที่เท่าไหร่ครับ
สี่หมื่นห้าค่ะ
สี่หมื่นห้าพัน นะครับก็แสดงว่าตัวนี้เปิดต่ำกว่าตัวนั้นครับพี่น้องหรืออยากจะยกคู่กันน่าจะมีรถพิเศษให้อยู่ดอกเนาะ อันนี้รถรับส่งเขามีให้บ่ครับ
มีค่ะ
มีรถส่งให้เด้อพี่น้องครับ นี่แหละของน้องแพนเพิ่นก็สิมีเทียละสองตัวนี่แหละครับพี่น้องครับแต่ว่าสองตัวนี่ก็ถือว่าราคาที่บ่สูงครับเป็นราคากลางๆสำหรับอ่างัวยานมนะครับพี่น้องครับทางผู้ลูกบัดนี้ อยากเห็นหน้าตัวดีชัดยานมันตื่นพี่น้องเออ นี่ตัวนี้คลิปหูดำดีนะครับเด้อบดดีได้อละตัวเด้ออ่าแดงๆนี่ครับพี่น้องครับนี่แหละคอขากับกำไรดำๆนี่แหละครับพี่น้อง เอาอย่างวนเบิ่งไปเบิ่งมานี่นะครับพี่น้องครับใครสนใจอยากจะได้ อันนี้แผลห้อยยังครับนี่
อ่าถือลวดน้ำค่ะถือจะหน่อยค่ะค่ะแผลเซาแล้วค่ะ
ถึกรดน้ำของรดน้ำนะครับพี่น้องครับ แผลหายแล้วนะครับเอานี่แหละอยากจะได้แบบนี้ครับพี่น้องครับมาเลือกมาเบิ่งเอานะครับเนาะ ผู้ใดอยากจะ ได้งัวรุ่นนี้นะครับพี่น้องครับน้องแพนเพิ่นก็มีมาให้เรื่อยๆเด้อโทรถามได้ครับพี่น้องครับเพิ่นว่าเห็นงัวเท้าตัวหนึ่งอยู่งามอยู่ว่าซั่นว่าไผอยากจะได้จังขอเบิ่งรูปเอาเด้อพี่น้องเด้อเป็นบ่น้องแพนเออมีงัวเท้าอยู่ว่าซั่นครับพี่น้องครับตัวหนึ่งอยู่ เอากะทิยัง วนเบิ่งแบบนี้แหละครับพี่น้องครับนี่แหละ ก็จะให้เห็นชัดเพื่อผู้ใดเห็นมุมไหนบ่ชัดนะครับพี่น้องครับก็ค่อยๆอดสาเบิ่งเอาพี่น้องเนาะนี่ อยากได้วัวสวยๆนะครับพี่น้องครับก็เบิ่งซาๆไปเนาะ ใส่เวลาบ่หลายนะครับสี่ห้านาที อ่ะนี่แหละชอบแบบนี้ เบิ่งมุมนี้อีกครั้งครับพี่น้องครับสีเห็นชัดบ่ นี่แหละตัวแดงเข้มนี่นะครับเด้ออันนี้เป็นสีแดงก็ได้กล้องหลายนะครับพี่น้องครับ นี่แต่ว่ามันถ่ายอยู่ในผมมันก็เลยบ่เห็นไอ้สีเข้มปานใดครับพี่น้องนี่แหละ อยากจะได้แบบนี้มาเอาเลย อ่ะ นี่ อ่ะนี่แหละครับพี่น้องครับ เอาจากในคลิปนี้น้องแพนกับมีมาให้พี่ให้น้องนี่สองตัวแข็งๆนะครับสำหรับงัวสาวคลิปต่อไปน้องแพนจะมาแบบไหนนะครับพี่น้อง กติภาพพีพนังมาเบิ่งอีกเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบขอพ่อไว้แค่นี้ครับขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ
สนับสนุนโดยอาหารวัวตราวัวเพชรวัวเพชรอาหารวัวโปรตีนสูงน้ำนมดีมีคุณภาพวัวอ้วนอาหารปลอดยูเรียต้องวัวเพชรสูตรโปรตีน สิบแปดเปอร์เซ็นต์ และสูตรโปรตีน ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ ใช้ได้ทั้งโคนมโคเนื้อโคขุนโคสวยงามโคแม่พันธุ์โคพ่อพันธุ์โครุ่นโคอุ้มท้องและโคนมสนใจติดต่อ ศูนย์ แปด เก้า เจ็ด หนึ่ง ศูนย์ สอง สอง สี่ สี่ สิงห์คำฟาร์ม อำเภอบรบือ จังหวัดมหาสารคาม แบบนี้ต้องลอง